สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับ ครับ ราคาวันนี้ก็ขยับไม่มากนะครับ ครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าราคาเป็นอย่างไรนะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้าเลยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท และจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง ห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูง ก็ ห้าร้อย บาท ราคาต่ำก็ปรับลง ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ข้าวหอมมะลินะครับ โซนภาคเหนือและภาคกลางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคายังคงที่นะครับ มาดูที่ข้าวหอมปทุมนะครับ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาต่อที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ราคาปรับลดลง สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มาต่อที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ แปดพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับวันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นการรายงานนะครับ ราคาข้าววันสิ้นสุดสัปดาห์นะครับ ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับและกดติดตามครับช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ